นี่มาแล้วครับนะนะปลาแปบ อันนี้เขาเรียกแปบควายนะครับ ที่ฝั่งอ่า บ้าน หาดเล็บยาวนี่ฮะ นะฮะ ในที่สุดเราก็ได้แล้วครับปลาแปบ นะครับ
อืม
นี่ครับนะนะ นี่มาเป็นคู่เลยครับ ไซส์โอเคเลยนะครับปลากระมัง มาแพ็คคู่เยี่ยมครับ สวัสดีครับ สวัสดีกับพี่ๆน้าๆและก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่ก็เข้าสู่ช่วงหน้าหนาวแล้วนะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ อยู่อ่าหมายตำนาน เป็นหมายที่มาตกช่วงแรกๆเลยนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ตั้งแต่เดือนอ่าปลายเดือนตุลาปีที่แล้วนะครับ เรามาตกที่อ่า บ้านหาดเล็บยาวนะ เป็นหมายแรกของเรา ได้มาสัมผัสที่เขื่อนป่าสักนะครับ วันนี้เราก็ได้หวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ที่ว่าเรา อ่าตั้งแต่ปีใหม่ที่ผ่านมาด้วยซ้ำที่ว่าเราไม่ได้มาตกเลย แล้วก็ยาวมาถึงจะปีใหม่อีกแล้ว
ปีหนึ่ง
<laughs> เกือบปีหนึ่งแล้วที่เราไม่ได้มาจุดจุดนี้นะครับ อันนี้ก็ได้ ถือโอกาสนะครับ ก็เหมือนว่าเรามาพักผ่อนด้วยแหละ เพราะว่าที่นี่มันก็เป็นอ่าเป็นสถานที่ที่กางเต็นท์ อ่าพักผ่อนแล้วก็ตกปลาได้นะครับ ก็มีน้าๆหลายท่านนะที่ว่าได้มาตก ที่นี่เนี่ยมาสัมผัสที่นี่ก็หลายหลายคนเหมือนกัน ครับ ก็เดี๋ยว มาดูเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไม่ได้มาตกที่นี่นานแล้ว ว่าจะเป็นยังไงนะครับ จะมีตัวไหม <laughs> หรือจะอะไรยังไงเดี๋ยวลองติดตามรับชมครับนะนะ กับที่บ้านหาดเล็บยาวนะครับ เป็นหาดที่ จะมีน้ำ อ่าอยู่สองฝั่งนะครับ แต่ทางนี้เป็นของ เป็นเป็นเป็นเขื่อน อีกฝั่งนึงก็จะเป็นเหมือนว่าเป็น อ่างนะครับ ครับเดี๋ยวเรามา ลองดูครับ ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอประกอบเบ็ดก่อนนะครับนะนะ ครับผมเจอกันครับ
ของเล่นชิ้นใหม่นะครับ
ไม่เข้าอ่ะ
นี่มาตีฝั่งนี้
นะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
อ้าวก็มาทั่ว
ตัววะ โอ้ยตัวน้อย <laughs> ตัวตัวใหญ่เออ
มาแล้วครับ
ปลาแปบครับปลาแปบ
ปลาเปียก
อะไรวะ
เหยื่อ
กระมัง เหยื่อด้วยกระมังด้วย
มาแล้วครับแต้มแรก
แต้มสามแล้ว
เอาสามมาเหรออ๋อเหรอ เพิ่งตื่น เอา เพิ่งลงเหรอ
เออ
โอ้ย
หนักเหยื่อด้วยเหรอวะกูว่า กินไวเหรอวะ
ว่าวเปล่า
ไม่
หมุนมานี่หว่าน่ะ ใช่ไหม
ใช่กระมังด้วย โอ้เฮ้ยขยับไซเว้ยบ้าไหม
โอ้ไซส์ได้อยู่ขยับได้อยู่
อย่าหาว่าไป เกือบไม่ติดเนี่ย นี่มาแล้วครับนะนะปลาแปบ อันนี้เขาเรียกแปบควายนะครับที่ฝั่ง บ้าน หาดเล็บยาวนี่ฮะ นะฮะ ในที่สุดเราก็ได้แล้วครับปลาแปบ แล้วก็ปลากระมังอีกคันหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ ลงอ่า ตีปลาแปบอยู่ ฝั่งทางนี้เขาก็กินเหมือนกัน <laughs> ก็เลยให้ทางแม่บ้านเขาวัดให้ นี่มาแล้วครับ สองตัวติดครับนะนะ ปลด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 
ปลดดิไปปลด มาแล้วครับ ปลาแปบ มาที่นี่ต้องมาตีปลาแปบนะทุกคน เอาเอา เฮ้ย เอา
ประมาณสามสี่นาทีเท่านั้นเอง อะไรวะ ตะโกกมาแล้วเพื่อน ตะโกก
โกกครับผมไหนดูสิ
อืม ตัวแรกครับตะโกกตัวแรก
อืม ครับผม
นี่ อะไรวะ
ปลาอะไรไม่รู้ครับ
โอ้โห
กระมัง
อ่ะ ต่อไหมเดี๋ยวเอานี่อีกเอา
เอา
เอาให้หมดเลย
เอาให้หมดเลย กระเทิน
โอ้ยนี่หลุด
เหรอ
เออ
ไวเกิน
เออ
ขอดูไม้คู่หน่อยดิ
อ่ะสองไม้ติดครับอ่ะ
ดุงดุง ยอดครับเอามันเอามัน
<laughs> โอ้ บทจะกินก็กินกินแล้วเกิน กระมังครับ เอาเรื่อยๆ ก็เข้าเรื่อยๆครับแล้วนะ โอ้ เข้าสองไม้ติด นี่ก็เที่ยงแล้วนะครับ ปลาก็เข้าเรื่อยๆครับนะนะ แต่เที่ยงตอนเที่ยงนี้อากาศร้อนหน่อยครับ ลมแรงด้วยอากาศก็ร้อนด้วย มันจะไม่เข้าถี่เหมือนช่วงเช้านะ มันจะ ห่างๆหน่อย เมื่อกี้ก็โดนกดหัวทิ่มเลยคันหนึ่ง ติดต่อซะงั้นเอาไม่ได้ด้วย <laughs> แล้วขนาดนี้น่าจะปากกานะครับ กินเสร็จแล้วก็ วิ่งเข้าตอเลย ก็ไม่ได้ลงไปเอานะครับ น้ำกลัวน้ำลึก <laughs> เลยดึงเอ็นขาดมาเลย มีเวลาสักสี่ชั่วโมงครับ นั่งไปเรื่อยๆ มาลองก็ต้องมาลองดูช่วงบ่ายๆนะครับว่าช่วงบ่ายๆเนี่ยมันจะ พอมีตัวที่จะ เข้าจัดเหมือนเมื่อเช้าไหม แต่ดูดูลักษณะแล้วก็น่าจะ ไม่เช้าก็เย็นสองเวลานะ ช่วงที่ว่าน้ำมันจะเย็นๆหน่อยนะครับ แต่ก็ มาให้งัดเรื่อยๆนะ อันนี้ก็หมาย หมายเก่าที่ว่าไม่ โอ้โห แทบจะไม่ได้แวะอะไรมาเลยด้วยซ้ำ ก็จะประมาณเกือบปีหนึ่งละ <laughs> ก็คิดถึงถึงถึงได้มานี่นะ ก็เป็นทั้งอ่าเป็นหมายแรกอะที่เราได้สัมผัสได้สัมผัสหมายถึงว่า อ่าได้เริ่มตกปลานะได้ได้เริ่มตกปลาครั้งแรกเลยก็ที่หมายนี้แหละ ช่วงปีนั้นก็โอ้โหก็ปลา กำปลาตะโกกปลาตะเพียนนี่เข้า เข้าจัดเลยแหละ แต่ช่วงนั้นเราไม่ได้ทำคลิปไงครับเลยเลยเลยจะไม่มีอ่าคลิปที่ที่นี่ อ่ะปลาปลากินละอย่าไปวัดปลาก่อนนะครับ ครับกำมังครับนะนะ เข้าเรื่อยๆครับ
กำลังมาเรื่อยๆกำลัง
มีมาไม่เหงาเลยกำมัง
รอปลาใหญ่
แต่ถ้าพวกปลาใหญ่ปลาอะไรเนี่ยคงจะยากนะ ที่ดูๆมาก็มีพวกปลากระมังปลาตะโกกนี่ครับเข้าดี
อืม
นี่ครับนะนะ นี่มาเป็นคู่เลยครับ ไซส์โอเคเลยนะครับปลากระมัง มาแพ็คคู่ เยี่ยมครับ อันนี้ก็เวลาบ่ายสองโมงครึ่งแล้วนะครับ ปลาเข้าเรื่อยๆครับปลากระมัง ส่วนมากก็เป็นปลาเล็กอยู่แล้วนะครับ เข้าเรื่อยๆเลย ก็ได้งัดตลอดนะครับ ก็ไม่เหงา <laughs> อากาศก็จะร้อนหน่อยครับช่วงบ่าย แต่ปลาก็ยังกินดี นะครับ นานะท่านใดครับสนใจที่จะมา หาดเล็บยาวนะครับมาตั้งแคมป์พักผ่อนนะครับตกปลา บรรยากาศสบายๆนะครับปลากินอีกแล้วเดี๋ยวไปวัดปลาก่อนครับผม ก็ได้งัดต่อเนื่องครับ สนุกครับ แต่ร้อน <laughs> เมื่อเช้าอากาศเย็นๆนี่ตกบ่ายมาร้อน ถ้าก็สู้แดดไม่ไหวแล้วสิ กะว่าจะตกแค่หนึ่งสักหนึ่งชั่วโมงก็พอครับวันนี้ ร้อนครับ <laughs> ถ้านะนะ ที่สนใจครับบรรยากาศ ผมว่าหาดเล็บยาวนะครับเหมาะสุด ตั้งแคมป์ตกปลานะครับชิวๆช่วงบรรยากาศหน้าหนาวนะครับโหถือว่าโอเคเลยนะครับ ตกปลาก็ไม่มีเหงานะครับ กับบรรยากาศที่สดชื่น อ่ะ เดี๋ยวไปวัดปลาก่อน มาแบบต่อเนื่องครับผม ตอนนี้เราก็ลงเบ็ด ไม้สุดท้ายนะครับบ่ายสามโมง เหยื่อหมด <laughs> ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเหยื่อหมดแล้วครับ ก็เอาแค่นี้พอครับวันนี้ บ่ายสามโมงก็ไม่น่าจะเกินยี่สิบนาทีครับ เพราะว่าลงไปได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็จะเราก็จะได้เตรียมตัวเก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับเรามาดูผลงานโดยรวมนะครับ ไม่ถึงวันนะครับ ประมาณกะก็ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ ว่าผลปลารวมวันนี้นะครับปลาเล็กว่าจะได้มากได้น้อยขนาดไหนนะครับ อีกสักครู่ครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันเลยนะครับ ครับนะนะตอนนี้ก็เป็นเวลา เกือบสี่โมงเย็นแล้วเราก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้ครับก็เท่ากับว่าเราตกก็ไม่ถึงวันเท่าไหร่นะครับก็มาเริ่มลงก็ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะครับ แล้วก็มาสุดที่บ่ายสามโมง ครับเราก็เก็บเบ็ดทยอยเก็บเบ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาให้ดูอ่าผลงานโดยรวมวันนี้ครับ ไม่ถึงวันหรอกครับนะนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าเราได้ประมาณไหนนะครับ อ่านี่ครับผลงานโดยรวมครับ ไม่ถึงวันครับ นี่
หืมเยอะนะ
กินจัดมากครับนะนะ หมายนี้ก็เป็นหมายที่เราเริ่มตกตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่เราได้มาสัมผัสหมายเก่า <laughs> ไม่ผิดหวังครับ ปลาเล็กเยอะมาก อาจจะไม่มีปลาใหญ่ให้นานาได้รับชมนะครับก็ไม่เป็นไร แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ <laughs> อ่าสำหรับหาดเล็บยาวนะครับถ้านานาท่านใดสนใจที่มาท่องเที่ยวหรือมาตกปลานะครับ ก็ มันจะก่อนถึงท่าลิศนะครับ อ่าสังเกตป้ายนะครับว่าเป็น จะมีป้ายให้สังเกตง่ายคือวัด อ่าวัดอ่าหาดเล็บยาวนะครับ แล้วก็สังเกตทางซ้ายมือครับจะเป็นอ่าเป็นอ่างเหมือนอ่างน้ำอ่ะ ให้สังเกตดูนะครับจะเป็นเหมือนอ่างน้ำแล้วก็จะมีทางเข้ามาซ้ายมือก็เข้ามาได้เลยนะครับ อ่าหมายตั้งแต่ตรงหัวโค้งครับเข้ามาสุดเลย มันจะมีหัวโค้งพอดีนะครับ สามารถเลือกตกได้เลยนะครับ ตั้งแคมป์ตกปลาก็เอาชิวๆเลยนะครับ สบายๆบรรยากาศสดชื่นมากครับยามเย็นๆเช้าๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับนะนะ ถ้าชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เรานะครับ กับช่อง i บอม Channel ครับ ช่องเล็กๆ ช่องนี้นะครับ อ่าสำหรับวันนี้ ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ